โอ้ มาเก็บเห็ดวันนี้มีแต่แก่ๆ แก่มากแต่เห็ดเยอะมากเลยแต่ว่ามีแต่แก่ๆอายุมากแล้ว สวยไหม วันนี้มาเก็บเห็ดสี่คนไม่ได้มาคนเดียว บุกป่าใหม่ สวยงามสวยงามค่ะสวยงาม รากเขายาวๆนี่ยังไม่แก่อันนี้ยังไม่แก่ กำลังสวยงามกินได้ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดใหม่ มีดอันเก่ามันหนัก มีดใหม่มันไม่หนักมันเบา นอน อู้แข็งปุ๊ก
เต็มถังนี่เจ้าเสียเพชรหยังกินแม่
จูงกะจูงกะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาออกจากป่าวันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วออกจากป่าวันนี้ก็ไปเก็บเห็ดกันสี่คนกับเพื่อน แต่วันนี้ฝนตกฝนตกทั้งวันเลยแดดออกนิดๆเก็บได้ไม่ค่อยเยอะเต็มตะกร้า <laughs> แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ ก็ดู ได้วันนี้ได้ก็ได้เห็ดหลายยี่ห้อหลายอย่างอยู่เนาะสนุกมากวันนี้ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยเอาแดดเพิ่งออกนี่ ไอตอนไปเก็บอ่าตอนช่วงที่เราไปเก็บอะฝนตก พอเราออกมาจากป่าแดดก็ออกเฉย เก็บมีคนถามว่าเก็บทุกวันไหมก็เก็บเกือบทุกวันนะหลังเลิกงานส่วนมากก็จะเข้าป่าหลังเลิกงาน <laughs> มีมีคนถามว่าเก็บเยอะแยะเอาไปทำอะไรหมด เอาไปนึ่งทำความสะอาดแล้วเอาไปเข้าเตาอบบ้างเอาไปนึ่งบ้างเสร็จแล้วก็เอามาล้างเสร็จแล้วก็ใส่แพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุงแช่แข็งแล้วก็กินได้ทั้งปี
ขึ้นช่ายไปเหรอขึ้นช่ายน่ะ
อ่ะ
โอเค
สวยไหม
สวย
สวยมากเลย
โอเค
ตัดอย่างนี้ เออ
สวยเนาะ
เออ นี่ตะมุ
มีดไม่คมบ่
อืม ก็ผัวไม่นั้นเนาะ
นะมีดไม่คมโทษผัวอีก
เอา โอ้เนาะโอ้ยเริ่มเลยสวยมากเลยอ่ะ
อืม สวยเนาะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
สวยสวย
สวยเหมือนคนแหละ อืม อีหยังไง เฮ็ดบ่
เนี่ยพี่น้ำ
อาโชว์มาทางนี้ก่อน
นี่ สวยงามค่ะสวยงาม
อาหมุนอาดูดูดอกดอกฝั่งเนี้ยอ่ะ
เออ
อืม
นี่ดูดิ เฮ้ย
อ่า
ใช่
โอ้รู้จักมาขึ้น อันนี้ฝนฝนเพิ่งหยุดตกทุกคน สวยค่ะยังไม่แก่ค่ะได้หลายปะยังไม่แก่กำลังสวยงามพอแต่บักเทาตีเจอกันแต่ตอนเทาไปทางไหนอะ
เอ้าทำไมให้เก็บแก่เงี้ยหนู
แก่บ่เฮ้ยเก็บดู
อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ไหนดูแก่ไหม
จะโอเคบ่โอ้แก่
แก่บ่
แก่เหมือนพี่เลยหนู
ไหน
<laughs>
<laughs> แก่แล้วบ่
แก่แก่แก่เหมือนคนเก็บเลยเนี่ย
แก่ ไหนเอาแต่ขาก็ได้
เอาตะขาบ่เอาไปเฮ็ดหยังกินเหรอ
ขาเอาไปชุบแป้งทอดก็อร่อยเอาไปเอ้ยมันยังไม่แก่ทุกพี่น้ำไหนดูข้างหน้าหันมาหากล้องนะ
คันบ้านเฮาก็กินอยู่
แกะ ย่างแกะอันเหลืองออกดู
อือฮึแก่แล้วหนูเนี่ยแก่
แกก็เอาเอาแต่ขามัน
อ๋อโอเคจัดไป
อืม แกะทีเทตัดอันนะทิมเออตัดทิมอืมเอาแต่ขามัน
ลองดูโคนมันสิ
ขึ้นตรงคูนะไปลึกๆเลยเสียดายไม่ต้องเอาขามันไว้เยอะหรอก
เออ
เสียดายขาตัดขามันไว้นะ
นี่แหละ เป็นคูเนาะ
ได้ขาทิ้งขาไว้นิดเดียวเองไม่เป็นไรทิ้งให้เป็นเชื้อนิดเดียว
อืมเดี๋ยวมันก็ขึ้นดอกอื่นมันก็มี
มาขึ้นติดกับเห็ดพิษนั่น <laughs> เฮ้ยหนอน
นะ
นี่เอาออกอีก
โอ้
เฮ้ยหนอนเยอะเลย
โห
เอาได้แต่ดอกมันเอาขามันออก
มันมันอยู่ติดน้ำเนาะ
อืม
เนี่ยก็โอเคมันยังแข็งอยู่
เออมันก็มันยังไม่ได้แก่แค่แค่หนอนมันเจาะขามันเฉยๆอ่ะเอาไป
อืม อืมโอเคโอ้เห็ดจ้าเห็ดจ้านี่โอ้โหโหโห
อันนี้แก่ยังโอ้เกือบแก่แต่ไม่แก่หรอกไม่เขาโดนฝนมากกว่าเนาะ
อืมเดินฝน
โอ้หนอน
นอนไม่นอน
แต่แต่โอ้ยหนอนนิดเดียวเองระวังลมด้วยค่ะกล้องตากล้อง <laughs> สวยอยู่เนาะดู
อืมอืมสวยสวยอยู่
ไม่แก่ไม่แก่ใช้ได้
เออกินได้ตีนมันโอ้โห
โอ้โหทำไมขามันเหลือครึ่งหนึ่งอะ
ใช่ไหม
ไหนหันมาดูดิ
น่ะมันนอน
เอ้ยหนอนมันเจาะ
นอนมันเจาะอ่ะ
ไหนหันมา
นี่เป็นโพรงเลยอ่ะ
อ๋อแบ่งกันกิน
เสียดายเนาะเออให้มันนอนกิน
แล้วแข็งไว้ เอาไว้ให้หนอนไปไม่ต้องเอาหรอก
อืม ไม่เอาน่ะเห็นไหม
เออแต่เขาก็ยังสวยอยู่แต่ว่ามันโดนน้ำด้วยแล้วนอนเจาะด้วยเอาไว้ไป
มันโดนน้ำ ไว้ให้นอนกินต่อ
อืม
ไอ้ตับเต่านั่นแหละ
ไหน
เออตับเต่า
เออ เออก็สวยอยู่เอา
สวยสวยเออ โอ้น่ะ
เออก็สวยอยู่เอาไปกินได้กินได้เออ
อืมกินได้กินได้อยู่ กินได้มันไม่สวยมันโดนกินน่ะ เห็นไหม โดนหนอน น่ะ
สวยอยู่เอ้า
เหรอ
ตัดไอ้เรื่องเหลือเออตัดขาออกนิดเดียวนะ
อืม มันข้างทางเนาะ
เออมันขึ้นข้างทางไม่ใช่ข้างทางหรอกตรงตรงทางเลยอะ
อืม มันจุจุจุจะ
เอามาโชว์เบิ้ง
แต่มันก็กินได้อ่ะ
อืม
โอ้ เห็ดขาลาย
อืม
ขาลายน่ะมันต้อง ต้องลอก ก่อนจะทำกินเนาะ
อุ้ยทำไมยุงเยอะจัง
อืม โอ้ ยุงเข้าหูโอ้
อันนี้อีกอันหนึ่ง
โอ้
อันนี้อีกอันนี้อันหนึ่ง
ยุงเข้าหู
ยุงยุงเข้ามือ แน่เอาบังมือเอาบังกล้องทำไมโตอืม
อืม อืมเนาะ โอ้ตรงทางเดินเลยอ่ะโอ้
โอ้เมื่อกี้เดินไปไม่เห็นขากลับแล้วเห็น
อืมเนี่ย อืม
เพิ่งเพิ่งขึ้นนะ
ตะมุตะมิ
ขึ้นไวมากเลยเนาะ
ตะมุตะมิ โอ้เนี่ยแหละน่ารัก
อ่ะ อ่ะน่าดูขาน่ารัก <laughs> น่ารักจังเนาะ
อืม
เหมือนไอ้ตุ๊กตา
ออกตัวเถาโซ่เขา พี่น้องเนี่ย
เขามักของใหญ่เฒ่าก็สร้างเขามักของใหญ่
เบื้องเอาบ่ได้
มันเถาเลย
มันเท่า
โอ้มันเถามันเถาแล้วก็ไม่ต้องเอา
เท่าคือผัว
เถาก็บ่เอา
ตะมุตะมินะ
อืม
นอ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 
อืม
นี่
อืม
สวยงาม
มีอย่างนี้เอาอย่ามูฟสิเวลาตัดเสร็จอ่ะ
อืมเนี่ยน่ากิน
อ่าสวย
เต็มถังค่ะวันนี้เต็มถัง